สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดน 2 กับชีวิตยึดติดธรรมชาติ และวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า วันนี้ผักกาดหอมเก็บพริกหยวก พริกหวานนะคะ ไปให้คุณแรมโบ้ทำพิซซ่าค่ะ แกบอกว่าแกอยากได้พริกสัก 2 เม็ดค่ะ เราก็เก็บในสวนพอเพียงของเรานี่แหละ นี่ก็เป็นสีเหลืองนะคะ เอาไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้ดกมาก ดกมากค่ะพริก ได้พริกแล้วนะคะ แกบอกว่าอยากได้หอมใหญ่สัก 3 หัวค่ะ นี่เลย เครื่องแน่นมากพิซซ่าคุณแรมโบ้ค่ะ ส่วนหอมแดงผักกาดหอมจะเอาไปเผาใส่น้ำพริกป่นขนุนใส่ปลาทูค่ะ แกบอกว่าให้เก็บบาซิลิก้าไปด้วย พิซซ่าจัดบ่อย ผักก็แตกยอดไม่ทันเลย <laughs> แกจะทำพิซซ่าคันเตแลนนะคะ พิซซ่าเห็ดมันปูที่เราไปเก็บมานั่นแหละ เป็นคลิปต่อเนื่องกันเลยนะจ๊ะ จากที่ไปเก็บคลิปมา <laughs> จากที่ไปเก็บเห็ดมาค่ะ ก็มาทำพิซซ่าค่ะ ตอนนี้แกกำลังกางตำราอยู่พิซซ่าคุณแรมโบ้หน้าเยอะมาก ตามเก็บคลิปไม่ทันเลยค่ะ <laughs> นี่ก็หั่นผัดเครื่องไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นี่ โอ้ย หอมมากเลยค่ะ โหระพาฝรั่งนะคะ บาซิลิก้า จัด 2 เมนูนะคะ 2 สัญชาติเลยค่ะ ผักกาดหอมจะทำป่นขนุน เก็บผักแพรวหรือผักไผ่ไปใส่นะคะ หรือว่าไปแอมก็ว่ากันไปค่ะ ใบแก่ก็กินได้ ยอดอ่อนก็เด็ดค่ะ หอมแบบระลึกชาติได้เลย ผักแพรว ผักแพรว ผักไผ่บ้านเฮาเนาะ จะผักแพวหรือผักไผ่ก็จัดไว้ก่อน ได้แล้วครับ มะเขือข้าพเจ้ามาแล้วนะ อันนี้คือมินิอาเปชีน มะเขือยาวค่ะ รุ่นจิ๋ว ส่วนมะเขือขาว มะเขือกรอบ แบบนี้นะคะ ก็มาแล้วนี่ หลายลูกเลย เดี๋ยวมัวชมสวน <laughs> พ่อครัวอารมณ์เสีย เดี๋ยวก็จะสับด้วยอิโต้เละ เรื่องซุปเรื่องยำ ใส่น้ำปลาแดกปลาร้ามันก็ต้องมีผักแมงดานี่แหละ ผักหญิงไม่ปรารถนา <laughs> ก็คือผักแมงดานี่แหละ ว้าว มัวไปเด็ดแต่ของคุณแรมโบ้นี่ ชี ไอ มินต์ไทย ไทยมินต์ <laughs> สะระแหน่ไทยค่ะ โอ้ย มันคืองามแท้ละบัดเนี่ย ยิ่งเด็ดยิ่งแตกค่ะ เอาของคุณย่ามั่งค่ะ มีรสหอมนะ หวังว่าตำแยฝรั่งไม่มาขึ้นแถวนี้นะ มันคือกันเหลือเกิน นี่ค่ะ ผักชีเครื่องเทศเต็มเลยค่ะ สวนบ้านเรา ใบหอมก็ยังพอได้เด็ดนะ เขาเรียกแกรดเลิก โอ้ย ผักกาดหอมค่ะ ไม่ทิ้ง เด็ดรัวมากวันนี้ พ่อครัวรออยู่ <laughs> ผักกาดหอมจ้า ว้าว เอายอดบ้าง ยอดบ้าง นี่ค่ะ อู้ โอ้ย ดอกแรดิชขึ้นสวยงามค่ะ หวังว่าจะต้องมีเมล็ดให้ไว้เป็นพันธุ์ปีหน้านะจ๊ะ งามงามงาม อู้ Varsågod.
Egna paprika. Oh, jättefin.
อ๋อ ตอนนี้คุณแรมโบ้กำลังแต่งหน้าพิซซ่าอยู่ค่ะ ผักกาดหอมมาไม่ทัน
Jobba med vänster.
อยู่
Nej. Titta. Oh.
อ่ะ อันนั้นฮัน
Så. Oh, vad tror du? Färdig.
ก็แกก็
Så.
โอ้โห มีเครื่องอะไรเยอะมากเลย เพราะว่า
Kanske
มีทั้งเครื่องซอสผัด
Åh.
ผัดเห็ดคันตาแลนนะคะ ใส่กับเครื่องซอสมะเขือเทศของเขานะคะ แล้วก็ผัดหัวหอม หอมใหญ่กระเทียม <laughs> โอ้ยกับแป้งก็ฟูเหมือนเดิมค่ะ ไอ้ส่วนที่เห็นนี่ไม่ใช่ชีสนะคะ ชีสก็จะเป็นผงๆ ชีสจะเป็นริ้วๆนั่นนะคะ ส่วนที่เห็นนี่คือมันฝรั่งใหม่นะ มันฝรั่งใหม่ของเราอะ่ะ เรามาต้มแล้วก็บดค่ะ แต่อันเนี้ยปอกเปลือก เพราะปกติถ้าจะต้มทานเฉยๆจะไม่ปอกเปลือกนะคะ จากนั้นแกก็ผัดใส่ใบโหระพาฝรั่งนะคะ แล้วก็มีหมูที่เขาเป็นหมูหมักหมูเค็มมาแล้วอะ่ะเขาก็เอามาผัดอีกค่ะ โอ้ย เครื่องแน่นมากเลย นี่นะคะนี่ก็ให้ดูว่าเดี๋ยวผักกาดหอมจัดแป้งลงให้ค่ะ เพราะว่ามือแกจับแล้วแป้งติด <laughs> นี่แล้วก็อันดับแรกก็วางแป้งลงนะคะ ใส่เครื่องด้านบน แล้วก็ใส่เห็ดผัดเห็ดลงไป จากนั้นก็เป็นชีส แล้วก็เป็นหมู หมูรวนๆพอนุ่มๆนะคะ จากนั้นแกก็บดมันฝรั่ง แล้วก็เอามาใส่ด้านบน เดี๋ยวผักกาดหอมจะต้อง Jag ska skära gurlök lite, älskling. Jo, jo, vi har två stycken i thai kök, älskling.
Bara färdig.
Ja, ja.
Ja. De var färdig.
อ๋อเดี๋ยวจะต้องหั่นหอมใหญ่ใส่อีกค่ะ แกก็อบไฟอยู่ตอนนี้ตอนนี้เปิดเตาอบไว้แล้วค่ะ ร้อนๆ แกให้ผักกาดหอมทำคลิปแล้วแกก็ทำทำทำไปก่อนอะผักกาดหอมก็เลยจัดไม่ถูก แล้วอะไรที่รีบร้อนผักกาดหอมก็นึกคำไม่ออกอะค่ะ เนี่ยก็เห็นไปพร้อมๆกันแล้วกันค่ะ รู้แต่ว่ามันน่าทานมาก เดี๋ยวผักกาดหอมจะซอยหัวหอมให้แกก่อนนะคะ นะ Slut. Färdigt. Den är inte mer, va?
Nej. Bra.
อ๋อ เสร็จแล้วจ้า พิซซ่าเห็ด พิซซ่าเห็ดมันปู เห็ดเหลือง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พิซซ่าหน้าเห็ดที่เราไปเก็บกันมานะคะ ฝีมือคุณแรมโบ้ค่ะ ฝีมือผักกาดหอมก็แค่ซอยพริกหวาน แล้วก็หั่นหอมใหญ่เท่านั้นเองค่ะ จากนั้นเป็นเครื่องต่างๆ คุณแรมโบ้ทำทั้งนั้นเลยค่ะ อาจจะไม่มีรายละเอียดนะคะ เพราะว่ามัวไปเก็บผักค่ะ คุณแรมโบ้ผสมผัก คุณแรมโบ้ผสมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งแกก็ทำไว้เองค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีสูตรแนะนำค่ะ มีแต่หน้าตาที่จะมาแนะนำนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณแรมโบ้บอกว่าหิวมากเลยค่ะ มันหอมมากนะคะ ก็ภูมิใจที่ส่วนผสมมันมาจากในรั้วในสวนของเรานะคะ นี่ก็คือมันฝรั่งใหม่บด ที่คุณแรมโบ้เอามาทำเป็นขอบชีสนะคะ เขาจะบดใส่เกลือค่ะ แล้วก็ใส่เนยค่ะ โอ้ย มีความหอมค่ะ Varsågod, älskling. Kom. มาตักได้เลยจ้ะที่รัก คุณแรมโบ้หิวแล้ว โอ้โห โอ้ โอ้โห นี่นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้คุณแรมโบ้ก่อนนะคะ เพราะว่าเกจะทานที่หน้าทีวีค่ะ น่าทานไหม เป็นของผักกาดหอมบ้างแล้ว สนใจมันฝรั่งมากค่ะ Gott, älskling. <laughs> ทำเอง โชว์ฝีมือเอง อื้ออื้ออื้ออยู่นะ โอ้ย มีความหอม หอมมากเลยค่ะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นมันฝรั่งบดนี่ บางท่านมองเห็นเป็นพิซซ่าก็คือเหมือนกับว่าจะเป็นชีสนะ เป็นที่นี่เขาเรียกว่าอูด มันง่ายมากเลย เนี่ยค่ะ มันมีความเหลืองหอมกรอบ โอ้ ตายละ โอ้โห เห็นไหมล่ะ แทนที่เราจะทิ้งกระดาษแล้วก็เอามาใส่ เน้นความประหยัดตลอดเวลา <laughs> อุ้ย ลืมบุฟเฟ่เมื่อวานนี้ไปถนัดเลยค่ะนี่ มาตามาตาพี่น้องเออนี่หอมจัง มาค่ะ ทานพิซซ่ากัน Älskling.
Ja.
Tack så mycket, jättegott.
Ja, vad det var. Mycket tyckte fy fan.
มันฝรั่ง มันฝรั่ง ใหม่บด
Mhm.
อร่อย
Har du tappat pizza?
วะ
Har du tappat eller det som du har samlat ihop?
Nej, bara vatten. Bara vatten.
Ja, skräp.
Ja.
Hög här.
เก็บผักมาวางไว้เฉยๆค่ะ ทานกับผักไม่ได้แล้ว มันในนี้มีเยอะแล้ว ผักนี่ผักกาดหอมจะเอามาทานกับซุปบักมี่ แป้งนุ่มมาก แป้งนุ่มมาก ขอบ ชีสหนานุ่ม ทำชีสด้วยมันฝรั่งบด ไอ้ที่ดำๆนี่คือ มะเขือเทศอบนะ มะเขือเทศอบ เห็ดอยู่ไหน แกบอกว่าให้ผักกาดหอมสับ ผักกาดหอมบอกขอฉีก ฉีกเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้ค่ะ เห็ดเหลือง หมูอีก
Jag bara springer ner och stänger pannan.
โอเค อันสกิง แกบอกว่าเดี๋ยวแกจะลงไปปิด เตาไฟ ฝรั่งอะไรเงี้ย ไปไหนมาไหนต้องบอกนะ จะเข้าห้องน้ำ จะขึ้นข้างบนหน่อย จะเดินไปเอามาเที่ยว ก็ต้องบอกกัน ไปไหนมาไหนทำงานเนี่ยขับรถมา ใกล้จะถึงบ้านอีก15 นาทีถึงบ้านนะ ไม่ได้เป็นแต่บ้านนี้นะ เป็นทุกๆบ้านค่ะ ซื่อสัตย์ อร่อยมากมาย ผักกาดหอม จับส้อมก็ไม่ถนัด จับมีดก็ไม่ถนัด ได้ขากล้องจากคุณแรมโบ้ ภูมิใจมาก สองขาสองกล้องเลย Vill du ha lite mer älskling?
Ja, tack.
Jag hjälper eller jag kan ta själv.
Ja, tack.
โอ้
Ska äta mat.
เอาไปให้จาน ถามว่าคุณจะเอาอีกไหมที่รักเขาบอกว่า Ja tack คือครับผม ถามว่า Vill du ha hjälp คุณต้องการให้ฉันช่วย Eller du vill ha själv อะไรหรือว่าคุณต้องการเอาเองเขาบอกเขาจัดการเรียบร้อยแล้ว ดีนะ มาอยู่กับคุณแรมโบ้พัก แล้วก็น้ำหนักลดลงค่ะ เพราะทานผักเยอะแล้วก็ออกกำลังกายเยอะ ออกกำลังกาย เดินป่ากับสกูตเตอร์บ้าง แล้วก็ ปลูกผักปลูกหญ้าพวกนั้น คือการออกกำลังกาย ไม่ได้กินแล้วนอน ร่างกายก็ firm ขึ้น ถ้ากินเป็นยัดนุ่นเหมือนอย่างที่คุณเห็นแบบนี้แล้ว อ้วนฉุแล้วเขาก็ต้องว่าเลย โอ้ย กินขนาดนี้ คุณแรมโบ้ดูทีวีก็เปิดเพลงไง แล้วมันมืด แกปล่อยให้เขาเป็นอิสระ ไม่อยากไปจัดระเบียบให้เขามาเข้าคลิป ทำเสร็จแล้วเราก็มานั่งกิน ให้รู้ว่าทำจริงแล้วก็กินจริงค่ะ อร่อยด้วย คุณแรมโบ้จานที่สอง ลอยลอยลอย แทบไม่ต้องเคี้ยว ละลายในปาก แกคิดได้ไงคะบดมันฝรั่งมาทำขอบชีส เปิดอินเทอร์เน็ตดูไปด้วย เวลาแกเข้าครัวนะเครื่องตวงเต็มไปหมด ทุกอย่างเป๊ะ เครื่องตวงเขาเยอะ ผักกาดหอมมาใช้เครื่องกะ <laughs> ของคุณแรมโบ้ใช้เครื่องตวง <laughs> อิ่มหนาแน่น <laughs> ไม่ใช่ขอบชีสหนานุ่มนะ <laughs> ตอนนี้อิ่มหนาแน่นนะ ดีที่แกทำแป้งบาง ฟูขึ้นเยอะเลยเป็นกำมังเลย แต่พอมือไปแตะมันยุบลงไป <laughs> จน นุ่ม แป้งนุ่มจนแก แผ่ใส่ถาดไม่ได้ ต้องพึ่งเรา แป้งติดมือเอามือไปชุบน้ำ <laughs> พ่อใหญ่ ก็เลยบอกว่าแป้งติดมือก็ชุบแป้งผงๆสิคะ แป้งที่ยังไม่ได้ทำนะ <laughs> กินไปคุยไปค่ะ ก็ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าจะมานั่งกินแล้วก็ มีคนโฟกัสมาที่ปาก ของเรา เป็นคนเคี้ยวไม่สวยกินไม่งาม สมัยก่อน อาย แม่ก็ระเบียบ ห้ามเคี้ยวดังห้ามพูดห้ามนู่นห้ามนี่ <laughs> พอมาเดี๋ยวนี้ลูกสาวกินโชว์แล้ว <laughs> ไม่ได้กินโชว์อะไรมากมายค่ะกินให้ดูเท่านั้นเองค่ะ
Där har vi en video.
Ja, ska lyssna musik eller?
Va, nej, men då stänger jag ner igen.
Nej, jag har stängt, jag har
Färdig.
inte färdigt.
มัมเพลินค่ะ แกเปิดทีวีดัง แกบอกว่า อ้าว ทำคลิปอยู่เหรอ เปิดโทรทัศน์เสียงดังเลย แกปิดแล้ว ปิดแล้วเราก็เสร็จพอดีค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามค่ะ หนึ่งกำลังใจของท่านสำคัญมากค่ะ ต่อคลิปเล็กๆ ต่อช่องเล็กๆ ของผักกาดหอมๆ สวีเดน 2 นะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อยากจะส่งผักไปให้ทานจังเลยค่ะ จากผักกาดหอมๆ สวีเดน 2